สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรีกระติกน้ำออโต้คาร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์ วันนี้พามาเจอรถยนต์ Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปด ครับ ต้องบอกก่อนว่า Peugeot ในประเทศไทยเนี่ยเริ่มมีการกลับมาทำตลาดนะครับ ก็จะมี สอง รุ่นด้วยกันคือ สามศูนย์ศูนย์แปด ที่เป็นแบบ ห้า ที่นั่ง แล้วก็ ห้าศูนย์ศูนย์แปด ที่เป็น เจ็ด ที่นั่ง แต่ว่าวันนี้เขามีการปรับโฉมนะครับของรุ่น สามศูนย์ศูนย์แปด ที่เป็น ห้า ที่นั่ง ต้องบอกว่าหลักๆก่อนอย่างแรกนะครับ คือเรื่องของภายนอก ภายนอกจะเห็นว่ากระจังหน้ามีความแตกต่าง ไฟหน้ามีความต่างไป แล้วก็ไฟท้ายนะครับโดยจะเห็นว่ามี daytime running light ที่เป็นไฟตัวนี้ นะที่เขาบอกว่าเป็นเขี้ยวสิงโตเนี่ยก็จะเห็นว่ายาวขึ้นนะครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยรวมถึงกระจังหน้าเนี่ยปรับให้มันดูทันสมัยนะครับใหม่ขึ้นกว่าเดิม ต้องบอกว่าแม้ว่าจะเป็นรถยนต์ที่มีประวัติความเป็นมาถึง สองร้อยสิบเอ็ด ปีนะแต่ว่าเปอร์โยบอกว่ามันต้องทันสมัยมันต้องดูดีด้วยนะครับแล้วก็ในรุ่นใหม่เนี่ยนะครับจะไม่มี สอง รุ่นแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาขาย สอง รุ่นคือมีทั้งรุ่นเอ่อต้องบอกว่ารุ่นรองท็อปแล้วก็รุ่นท็อปแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยมีรุ่นนี้รุ่นเดียวเลยนะครับ ล้อนะครับก็จะเห็นว่าเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้ามองว่าเป็นรถแบบครอบครัวเนี่ยทำไมถึงใส่ยางต้องบอกว่ากึ่งกึ่งสปอร์ตหน่อยเป็น Continental Conti Cross Contact เนี่ย คือด้วยด้วยความเป็นรถของ Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปด คันนี้ ต้องบอกว่าไม่ได้เน้นเพียงครอบครัวอย่างเดียวนะครับต้องเป็นครอบครัวที่พ่อบ้านอาจจะต้องการความกระฉับกระเฉงความเป็นรถยุโรปที่ขับสนุกด้วยนะครับผมให้ดูทางด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็มีการปรับในเรื่องไฟท้ายนะครับเดิมอาจจะเห็นแบบว่าเป็นแท่งๆอันนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนกับรอยรอยเล็บรอยรอยกรงเล็บสิงโตอะไรแบบนี้นะคือให้เข้ากับโลโก้ของทางเปอโยไปด้วยนะครับก็ มีตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับพื้นที่เก็บสัมภาระข้างหลังนะครับมีพื้นที่ให้เต็มที่เหมือนเดิมนะครับเบาะตัวนี้ก็สามารถผลักกลับไปได้นะครับพับราบไปได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ผมปิดปั๊บ เดี๋ยวผมขึ้นทางฝั่งคนขับนะครับให้กล้องวนข้างทางนู้น มาดูในเรื่องของ ด้านหน้านะครับ คือเบาะ คนขับด้านนี้เป็นไฟฟ้าสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับด้านหน้าของ Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปดเนี่ยหลักๆเลยผมบอกอย่างนี้ก่อนคือจอตรงกลางครับเดิมเนี่ยจอตรงนี้รุ่นก่อนเนี่ยเป็นแปดนิ้วแต่รุ่นใหม่นี่เป็นสิบนิ้วนะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดตรงตัว cockpit เขาเนี่ย ก็เป็นขนาดสิบสองนิ้ว สิบสองจุดสาม นิ้วโดยประมาณนะครับยังเน้นดีไซน์ความล้ำสมัยเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าเป็นพวงมาลัยนะครับคันเกียร์ สวิตช์ปุ่มควบคุมนะครับที่มีเจ็ดอันตรงนี้เป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆกับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเป็นเหมือนลักษณะคีย์บอร์ดเปียโนอะไรเงี้ยแต่ผมว่าอารมณ์เหมือนแบบเหมือนห้องขับนักบินนะครับ แล้วผมบอกไปแล้ว รุ่นนี้จะมีรุ่นเดียวเลยไม่มีรุ่นรองท็อปเพราะฉะนั้นเป็นซันรูฟครับก็มีซันรูฟมาให้ด้วยนะครับ รถคันนี้ก็สามารถที่จะเปิดซันรูฟได้นะฮะ มีซันรูฟมาให้ นะครับ แล้วก็ตัว roof rack นะครับบนหลังคาก็ปรับให้มันมีดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ทางเปอโยบอกว่า ปรับมาให้นะครับแล้วก็ดูน่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิม นะโดยรวมเนี่ยจะเห็นว่าถ้ารุ่นเดิมเนี่ยลักษณะจะโค้งสูงมาหน่อยแต่เนี่ยคือให้ดูสปอร์ตดู modern แบบนี้นะครับ เปอโยบอกว่ามีความตั้งใจว่าภายในสิ้นปีนี้นะครับน่าจะมียอด ในการจำหน่ายประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบคันโดยประมาณ กับราคาที่เขาเป็นราคาพิเศษช่วงเปิดตัวตอนนี้ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเทียบราคากับรุ่นก่อนเนี่ยต้องบอกว่าราคาแนะนำช่วงนี้ถูกกว่ารุ่นก่อนประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนเปอโยใครที่สนใจนะครับ รีบจับจองเป็นเจ้าของเพราะว่าเงื่อนไขพิเศษมีเฉพาะตอนนี้ตอนแนะนำตอนเปิดตัวเท่านั้นครับ สำหรับทางด้านเครื่องยนต์ของ Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดหก ลิตร twin turbo นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า ให้แรงบิด สองร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร ทำงานด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด นะครับ พร้อมระบบที่เรียกว่า Advanced Grip Control กับ ห้า โหมดการขับขี่ แล้วก็ยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับ เช่น ระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัติ ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันอัตโนมัติ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้ามีระบบเตือนเมื่อรถวิ่งออกนอกเลน แล้วก็ระบบเตือนเมื่อรถในมุมอับสายตาวิ่งเข้ามานะครับ มีเซ็นเซอร์ช่วยในการถอยจอดให้ง่ายมากยิ่งขึ้น ส่วนทางด้านบริการหลังการขายทางเปอโยประเทศไทยก็ให้ความสำคัญทางด้านนี้ด้วยเช่นเดียวกันภายใต้คอนเซ็ปต์เปอโยแคร์โดยรองรับรถเปอโยได้ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นปัจจุบัน มีเครื่องมือสำหรับวิเคราะห์แก้ปัญหาอย่างตรงจุดนะครับ ทีมช่างก็ได้รับการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดี โดยรถเปอโย ทุกคัน นะครับจะได้รับการรับประกันคุณภาพ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร พร้อมด้วยบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั่วประเทศ สาม ปีเต็ม ปัจจุบันเปอโยมีโชว์รูมพร้อมศูนย์บริการครบวงจร ห้า สาขาในกรุงเทพมหานคร และ สาม สาขาในต่างจังหวัดที่พร้อมให้บริการแล้วครับ ฮาร์เลย์เดวิสันประเทศไทยได้เชิญสื่อมวลชนร่วมทดลองขี่ Harley Davidson Pan America รถมอเตอร์ไซค์สไตล์ Adventure Touring รุ่นล่าสุดของ Harley Davidson ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการลุยไปในทุกเส้นทาง แล้วก็ได้รับการออกแบบขึ้นใหม่ทั้งหมด โดยยังคงอยู่บนพื้นฐานของความเป็น Harley Davidson มีการใช้เครื่องยนต์ Revolution Max หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี แบบ V-Twin ใหม่ ที่มีความจุกระบอกสูบ มากขึ้นใช้ระบบควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นในด้านของความปลอดภัย ระบบกันสะเทือน ระบบช่วยปรับระดับความสูงของตัวรถอัตโนมัติ และยังพัฒนาประสิทธิภาพการใช้งานเป็นหลัก นอกจากนี้นะครับ มีการปรับในเรื่องไม่ว่าจะเป็น handlebar หรือว่าที่วางกระเป๋าไฟหน้าแนวนอน เพื่อให้มันสอดคล้องกับการขี่รถในสไตล์ลุยๆแบบออฟโรดมากยิ่งขึ้น โดยรถคันนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเส้นทางออฟโรดและสภาพภูมิประเทศอันขรุขระในทวีปอเมริกาเหนือ โดยมีจำหน่ายด้วยกัน สอง รุ่นคือ Pan America หนึ่งสองห้าศูนย์ ที่ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ Pan America หนึ่งสองห้าศูนย์ Special เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทครับ
วันนี้นะครับแล้วก็ใน สอง วันที่ผ่านมาเนี่ยเรามาเรียนรู้นะครับในสินค้าใหม่ที่เราเปิดตัวไปเมื่อต้นปีนะฮะที่งานมอเตอร์โชว์เนี่ยแต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่มีโอกาสได้สัมผัสกันดีกว่านะครับเราเพิ่งมีโอกาสได้สัมผัสกันก็มาเรียนรู้ Product ในเรื่องของเราทำอะไร Harley Davidson ทำอะไรที่พัฒนาเข้าไปใน Product ตัวนี้นะครับในสินค้าตัวนี้สองก็คือมาเรียนรู้เรื่องของการขับขี่ที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ขับขี่ที่ ช่วยให้ทุกท่านใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น อย่างนี้ดีกว่านะครับ นี่คือคอนเซปต์หลักๆของงานนี้นะครับ นั่นก็คือทุกคนกลับไปเนี่ย ต้องได้หนึ่งเลยได้ความรู้นะครับสองได้ความสนุกทำไมถึงตั้งชื่อแพนอเมริกานะครับ คือชื่อนี้เนื่องจากว่าเราคิดว่าเราจะทำ Product ที่สามารถเดินทางได้ไกลนะครับ โดยที่แทบจะใช้คำว่าไม่ต้อง maintenance product เลยนะครับแพนอเมริกาก็เป็นถนนนะครับสามหมื่นกว่ากิโลนะครับ แล้วก็ผ่านทั้งหมด สิบแปด ประเทศก็คือจาก阿拉สกาเลยก็คือทางเหนือของ North America เนี่ยลงมาถึงสุดทางล่างของ South America นะครับเป็นถนน สามหมื่น กว่ากิโล เราพยายามจะบอกว่าใน สามหมื่น กิโลเนี่ยคนคนที่ใช้ไม่ต้อง maintenance product เลย สามารถเดินทางได้ สามหมื่น กิโลนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็นคอนเซปต์ในการดีไซน์ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าเราพยายามทำทุกอย่างให้มันง่าย แล้วก็ใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็ผู้ขับขี่เนี่ยมีความสนุกกับการใช้สินค้า ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดเก้าเก้า นะครับในในตัวเริ่มต้นของเรา ซึ่งเป็นตัวเราเรียกว่าตัว Standard แล้วกัน แล้วขยับมาอีก step หนึ่งเราเป็นตัว Special นะครับ ตัว Special เนี่ยเริ่มต้นที่ เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ แล้วผมขอข้ามไปจริงๆ เรามี variant อีกอีก สองสาม variant แต่ผมว่าเอาง่ายๆ เร็วๆ ก็คือข้ามไปที่ตัวตัว สูงสุดเลยดีกว่า ตัวสูงสุดของเราอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ซึ่งมาพร้อมฟังก์ชัน Adaptive Ride Height แล้วก็เป็นล้อซี่ลวด ซึ่งเป็นแนว Adventure อยู่แล้วนะครับ เป็นสิ่งที่ตลาดต้องการอยู่แล้วล่ะครับ แล้วเราก็ทำราคาเพื่อต้องการที่จะให้ทุกคนเข้าถึง จะเห็นว่า Product Harley เนี่ยก็คือทุกคนจะเข้าใจว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ เข้าถึงยากในหลาย ๆ ตัวที่ผ่านมาใช่ อันนี้เนื่องจากว่าเราบอกว่า อ่ะเรากลับมาพูดถึงมันใหม่ อย่างที่บอกว่าเรามีโน้ตฮาวเราไม่เคยพูดถึงมันวันนี้เรากลับมาพูดถึงใหม่ เราก็เริ่มต้นในราคาที่อยากให้ทุกคนเข้าจับจับต้องได้นะครับ แล้วก็ตามสไตล์ฮาร์เลย์นั่นคือเราปรับราคาทุกปีอยู่แล้วนะครับ ก็คือในปีแรกที่ออกตัวราคาเป็นอย่างนี้ แต่ซึ่งในปีหน้าผมก็คิดว่ามีการปรับราคานะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่ายังไงแล้วกันนะครับ ก็ เดี๋ยวได้ไปพบกันที่โชว์รูมนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนว่า ปลายเดือนสิงหาเนี่ยที่ทุกโชว์รูมทั่วประเทศผู้แทนจำหน่ายเรา สิบ ที่ทั่วประเทศเนี่ยมีอยู่แล้ว คราวนี้เนี่ย รถล็อตใหม่กำลังจะลงที่ที่ไปหาท่านผู้แทนจำหน่ายเราเนี่ยครับก็อยู่ภายในเดือนตุลาเหมือนกัน คือเรียกว่าในอีกไม่นานเนี่ยก็จะได้สัมผัสรถตัวจริงกันแล้วครับผม
โตโยต้าประกาศผลผู้ชนะการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing จี ที Cup สองพันยี่สิบเอ็ด Thailand รายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบเสมือนจริง e-Motorsport รอบคัดเลือกตัวแทนประเทศไทย เพื่อเป็นตัวแทนไปเข้าร่วมการแข่งขันในระดับเอเชียแปซิฟิก โดยการแข่งขัน e-Motorsport ถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมหลักที่ทาง Toyota Gazoo Racing นำความเร้าใจมาสู่ผู้ที่ชื่นชอบรถและความตื่นเต้น โดยผู้ที่ต้องการความท้าทายใหม่ๆในโลกเสมือนจริงยังสามารถร่วมสนุกกันได้อย่างเต็มที่และเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประสบการณ์ที่ดี การเรียนรู้แบบเรียลไทม์ผ่านระบบออนไลน์ มีการแข่งขันในรูปแบบ One Make Race ในเกม Gran Turismo Sport ของเครื่องเกม PlayStation ด้วยการทดสอบสมรรถนะและความคล่องตัวของรถ Toyota จี อาร์ ในหลากหลายรุ่น ซึ่งมีผู้ที่เข้าแข่งจากทั่วโลกกว่า สองล้านเจ็ดแสน ครั้งครับ ผลการแข่งขัน e-Motorsport รอบคัดเลือกตัวแทนประเทศไทย รายการการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบเสมือนจริง Toyota Gazoo Racing จี ที Cup สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้ชนะก็ได้แก่ นายณัฐยศ สิริกายะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นายวศินทร์เกิดพิทักษ์ และรองชนะเลิศอันดับสอง นายธนพล พวงพัฒน์ครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ